ตัวอย่างข้อที่3ค่ะนะคะต่อไปเป็นตัวอย่างข้อที่3นะคะ ตัวอย่างข้อที่3เนี่ยนะคะเขาให้ลำดับนะคะคือลำดับของ 3n นะคะส่วนด้วยนะคะ 2n ลบ1นะคะคูณกับ 2n บวก1ค่ะ นะคะคูณกับ 2n บวก1นะคะ ทีนี้นะคะสำหรับลำดับข้อนี้เนี่ยนะคะเวลาที่เราเขียนออกมานะคะ 2n ลบ1กับ 2n บวก1เนี่ยเราจะไม่คูณเขาออกมานะคะเราจะไม่คูณเขาออกมานะคะเราจะแจกแจง5พจน์อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะที่ตัวที่1นะคะ ครูขอใช้พื้นที่นะคะตรงนี้นะคะในการคิดนะคะ นะคะ แอบคิดเหมือนเดิมนะคะลบไปให้หมดก่อนแล้วค่อยเขียนนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะนะคะ สำหรับนะคะข้อที่ 3ค่ะ ข้อที่3เนี่ยนะคะเราจะเริ่มนะคะ an an ค่ะ an นะคะที่ให้มานะคะพจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n นะคะ an ก็จะเท่ากับ 3n นะคะส่วนด้วย 2n ลบ1นะคะคูณกับนะคะ 2n บวก1ค่ะ นะคะ คูณกับ 2n บวก1นะคะ ทีนี้สังเกตนะคะเราจะมีตัวเศษกับตัวส่วนนะคะครูจะเริ่มที่ตัวเศษก่อนนะคะตัวเศษเนี่ยนะคะคือ 3n นะคะตัวเศษคือ 3n นะคะ 3n นะ 3n เนี่ยนะคะเวลาที่เรานะคะจะหาพจน์ที่1นะคะเราจะหาพจน์ที่1นะคะ a1 ก็จะกลายเป็นอะไรคะ3คูณ1ก็คือ3 a2 ก็คือ3คูณ2ก็คือ6 a3 ก็จะเท่ากับนะคะ3คูณ3ก็คือ9นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้นะคะเอาตัวเศษก่อนนะคะตัวเศษนะคะของข้อนี้นะคะเราก็จะได้เป็นนะคะ3 6ครูเว้นระยะนิดนึงเนาะแล้วก็9เอา5ตัวเลยนะคะ5ตัวเลยเพราะฉะนั้นนะคะให้เราจดก่อนนะคะ ครูขอลบตรงนี้นะคะลบนะ ง่ายๆค่ะนะคะแทน n ด้วย1ด้วย2ด้วย3ด้วย4ด้วย5ค่ะนะคะเราก็จับไปคูณด้วย3นะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะลบออกหมดก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ3 6 9นะคะเดี๋ยวเราคั่นเขาด้วยคอมมาไว้เลยคั่นไว้ด้วยลูกน้ำเลยนะคะ3 6 9นะคะ3 4 10 2 3 5 15นะคะเราก็มีตัวอื่นๆต่อท้ายนะคะก็จุด3จุดไปนะคะ ทีนี้นะคะเราดูนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อนี้เนี่ยนะคะ เราได้ตัวเศษเรียบร้อยแล้ว3 6 9 12 15นะคะแต่ตัวส่วนค่ะนะคะตัวส่วนของเราเนี่ยนะคะเรามี 2n ลบ1นะคะคูณอยู่กับ 2n บวก1นะคะ เรามี 2n ลบ1นะคะคูณกับ 2n บวก1นะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ครูขอแอบคิดตรงนี้นะคะแอบคิดตรงนี้ นะคะ ข้างบนนี้ค่ะ แยกไว้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องลงมายุ่งกับข้างล่างนะคะเรากันที่เขาไว้นะคะ เราแอบคิดตรงนี้นะคะ หรือเราทดเลขตรงนี้ค่ะนะคะ ตัวส่วนนะคะตัวส่วนเนี่ยเรามี 2n ลบ1กับ 2n บวก1นะคะอย่างที่ครูบอกนะคะ โดยที่นะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวครูจะแทนเขาว่าตัวหน้าพจน์หน้าหรือตัวหน้านะคะ 2n บวก1นะคะครูจะเรียกเขาว่าตัวหลังเนาะเอาแบบย่อๆนะคะเอาเราจำง่ายๆนะคะ หรือใครอยากเรียกถูกต้องก็พจน์หน้ากับพจน์หลังนะคะ ทีนี้นะคะ ครูจะพาเรานะคะเริ่มต้นนะคะพิจารณาหรือหาค่าของตัวหน้าก่อน นะคะของตัวหน้าก่อนนะคะตัวหน้าในที่นี้นะคะตัวที่นะคะเราจะหยิบมานะคะก็คือ 2n ลบ1ค่ะนะคะคือ 2n ลบ1นะคะ เราก็จะเริ่มที่ a1 ค่ะ a1 นะคะเราก็แทน n นะคะตรงนี้ด้วย1นะคะ ก็จะเป็น2คูณ1ลบ1นะคะเราก็จะได้เท่ากับ2ลบ1ก็คือ1 a2 ค่ะ a2 แทน n ด้วย2ก็เป็น2คูณ2ลบ1 2 2 4นะคะ4ลบ1ได้3นะคะ a3 นะคะ a3 ก็จะเป็น2คูณ3ลบ1 2 3 6ลบ1ได้5นะคะ a4 นะคะ a4 ก็จะเป็น2คูณ4ลบด้วย1 2 4 8 8ลบ1นะคะเหลือ7นะคะ a5 a5 นะคะเราก็จะได้เป็น2คูณ5แล้วก็ลบด้วย1 2 5 10 10ลบ1ได้ 9 นะคะ แสดงว่าตัวหน้านะคะของ an นะคะที่ครูนำมาคิดเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เป็นอะไร เราจะได้เป็น 1 3 5 7 แล้วก็ 9 ค่ะนะคะ เราก็จะนำ 1 3 5 7 9 นะคะ มาเขียนเป็นตัวส่วน แต่เป็นตัวส่วนนะคะ ตัวหน้านะคะ เวลาเขียนนะคะ เราก็จะเขียนเป็นครูเอานะคะ เศษส่วนมาก่อนนะคะ ขีดเส้นก่อนนะคะ 3 6 9 12 15 นะคะ ครูยังไม่ได้ไปเร็วมากนะคะ เป็นส่วนเริ่มต้นของลำดับนะคะ อยากให้เรานะคะ คุ้นเคยกับตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถัดจากลำดับเนี่ยเราจะไปเจออนุกรมนะคะ ซึ่งนะคะก็จะถ่ายทอดไปจากลำดับอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเราหานะคะพจน์ที่ n ของลำดับได้นะคะ หรือเราเขียนแจกแจงพจน์นะคะของลำดับได้นะคะ ของอนุกรมก็ทำในทำนองเดียวกันนะคะ สรุปนะคะเราก็จะได้นะคะตัวหน้านะคะของนะคะ ของลำดับนี้นะคะของตัวส่วนคือ 1 3 5 7 แล้วก็ 9 เมื่อกี้ที่เราหามานะคะ เราก็เขียนเลย 1 3 5 7 9 ค่ะนะคะ ถัดจากนั้นนะคะเราจะไปที่นะคะตัวหลังค่ะ เราจะไปที่ตัวหลังนะคะ ตัวหลังนะคะ ตัวหลังนะคะ ครูก็นะคะเอาอันเดิมนี้เลยนะคะ เราจะไปที่ตัวหลังค่ะ ตัวหลังแล้วนะ ลบเลยนะคะ เราไปที่ตัวหลังนะคะ ตัวหลังนะคะของตัวส่วนนะคะคืออะไรนะคะ คือวงเล็บนี้ค่ะนะคะ คือ 2n บวก1ค่ะ คือ 2n บวก1นะคะ เท่ากับว่านะคะตัวหลังนะคะ an คือ 2n บวก1นะคะ ถ้าเราต้องการหา a1 แน่นอนนะคะ เราก็ต้องแทน n ด้วย 1 ก็2คูณ1บวก1ก็เป็น 3 นะคะ คิดเลขออกมาเลยนะคะ ในขณะที่ a2 ก็จะเป็น2คูณ2บวก1นะคะ เราก็จะได้4บวก1ก็คือ5 a3 นะคะ ก็จะเป็น2คูณ3บวกกับ1นะคะ 2 3 6 6บวก1ก็เป็น7 a4 นะคะ a4 ก็จะเป็น2คูณ4บวกด้วย1เราก็จะได้9เขาให้เราเขียนถึงพจน์ที่5 a5 ก็จะเป็น2คูณ5บวก1 2 5 10 10บวก1เป็น11นะคะ เราก็จะนำนะคะจำนวนที่เราคำนวณได้ 3 5 7 9 11 นะคะ มาเขียนต่อท้ายจากตัวหน้าที่เราได้เมื่อกี้นะคะ ทีนี้เวลาเขียนนะคะสำหรับลำดับในลักษณะนี้นะคะ เราจะไม่คูณเขาออกมานะคะ เราจะไม่คูณเขาออกมา เราจะไม่มีการตัดทอนด้วยนะคะ เราก็นะคะตัวถัดไปตรงนี้เราจะเขียนเขียนคูณนะเขียนจุดนะคะ ลำดับลักษณะนี้จะเขียนแบบนี้ค่ะจุดในที่นี้นะคะหมายถึงคูณ นั่นแปลว่านะคะ1คูณกับอะไรนะคะ a1 นะคะตัวหลังคือ3นะคะก็จะเป็น1คูณกับ3ค่ะ นะคะ แล้วก็พจน์ที่2นะคะพจน์ที่2เราก็ต้องดึง a2 มาค่ะ a2 คือ5นะคะเพราะฉะนั้นตัวส่วนก็จะเป็น3คูณ5ค่ะ ถัดไปก็จะเป็น5คูณ7นะคะ a4 นะคะเราก็ต้องเอาตัวนี้มาค่ะ a4 ที่เราคำนวณได้นะคะตัวหลังคือ9เพราะฉะนั้นก็จะเป็น7คูณ9สุดท้ายนะคะ a5 ที่เราคำนวณได้คือ11ค่ะ11 11ปั๊บนะคะเราก็นำ11มาเขียนตรงนี้ค่ะนะคะ เราก็จะได้ตัวส่วนนะคะของพจน์ที่5คือ9คูณ11ค่ะนะคะ เราก็จะได้5พจน์แรกของลำดับนี้แล้วนะคะ นิสิตอย่าลืมนะคะว่าเราจะไม่คูณออกมานะคะเราจะไม่ตัดทอนตรงนี้นะคะเราจะไม่ตัดทอนตรงนี้ค่ะนะคะเราจะเขียนเขาออกมาในลักษณะนี้เลยนะคะ